ตอนไปงานกฐินที่ถ้ำเมืองนะนะครับ ก็คือเขาบอกสวดมนต์อยู่ชั้น 5 ทีนี้ตอน มีพิธีบวงสรวงนะครับ ก็ได้ยินเหมือนพราหมณ์ท่านพูด ชื่อของสมเด็จพระนเรศวรแล้วก็ พระนางสุพรรณกัลยา ทีนี้ตอนที่เราสวดมนต์อยู่ชั้น 5 ขนมันก็ลุกไปทั้งตัวไม่เคยเป็นอาการแบบนี้มาก่อนเนี่ยแบบลุกทั้งตัวเลย
ถ้ำเมืองนะมันเกี่ยวกับพระนเรศวรนะทุก
ครับ เป็น
เกี่ยวโดยตรงเลยนะ
เกี่ยวโดยตรงเลย
ไม่ใช่หลวงตาเป็นพระนเรศวรนะไม่ใช่นะ เกี่ยวนะ
อ๋อ
ถ้าพูดถึงพระนเรศวรนะอยู่ในถ้ำมันคนจะลุก
ครับ ท่านมีเกี่ยวข้องกับที่ถ้ำ
พูดเฉยๆเนี่ยคนก็ลุก
ครับ เหมือนบางครั้งเราพูดถึงอะไรเนี่ยมันก็มีความรู้สึกนะหลวงตา
ใช่ นี่คือศาสตร์หลวงพ่อ เวลาเขาคุยอะไรเรามีความรู้สึกเลย
ครับ เหมือนจะอยู่เราขับรถเราพูดถึงผีพายเนี่ยเรากากระอ่วนเลยฮะ
ใช่ เราพูดถึงอะไรวิญญาณคลื่นนั้นจะมาที่เรา จริง
ทำไมเมื่อก่อนเราไม่เป็นนะหลวงตาตอนที่ไม่สวดมนต์นะ
ไม่เป็นเพราะเราไม่ได้อยู่กับหลวงปู่ไง
อ๋อ
หลวงพ่อเนี่ย
เป็นนี่คือดีนะที่มีอาการนี่คือดี
ถูก เขามาเอาบุญกับเรา เขาดีใจมากแล้วที่เขาพูดถึงเรา
พูดถึง
ใช่
อ๋อ
มันจะมีความรู้สึกถ้าเรานั่งรถหลายๆคนลองพูดเนี่ยมันจะมีความรู้สึกหลายคน
มันจะเป็นคล้ายๆกัน
ใช่ นี่คือ อย่าลืมว่าจิตเนี่ยเวลาเรานึกไปเนี่ยพูดไปเนี่ยมันไปถึงที่ในสถานที่เราพูดนะ
อันนี้ก็เป็นเครื่องพิสูจน์อย่างหนึ่งที่เรานึกที่เราพูดมันไป
ถูก ถู
ครับ
กต้องเลย นี่นะมันจะเพลิน ในอนาคตนะพูดถึง เพราะนั้นคนที่สวดมนต์เนี่ย มันพิสูจน์ได้ลักษณะเนี้ย เนี่ย พอพูดเนี่ยมันในอนาคตนะ ไม่ต้องทำอะไรสุ นั่งเลยเวลาเขาคุยกันทั้งมันจะแผ่จะพิจารณาไปได้บุญ โคตรโคตรเลยนะตุ ได้บุญแบบโอ้ไม่ต้องไปพูดถึงเลย บุญแบบไม่ได้หวังอะไรเลย
ครับ
เวลาเขาคุยกันเรื่องทุกข์เรื่องทุกข์เราแผ่ไปตามที่เขาคุยอ่ะ มันจะมีความรู้สึกนะ
เหมือนทำงานข้างในอย่างเดียวเลยนะฮะ
ถูกต้องเลยฮะ
แล้วไม่กระทบกระทั่งใครด้วยนะฮะ
ไม่มีเลยฮะยิ้มอย่างเดียวนะ
เรารู้ของเราคนเดียวรู้สึก
นอนยิ้มอย่างเดียวกูทำงานอย่างเดียวเลย
ครับ เหมือนที่หลวงปู่บอกหลวงปู่ทำงานหนัก
ถูก <laughs> ทำงาน ตีหนึ่งนอนนะท่านบอก
เข้าโอทีด้วย
นอนเนี่ยก็คงไปทำงานอีกก็ได้
โอ้โห
คือรูปนามมันมีประโยชน์ตอนมีชีวิต มีประโยชน์มีโทษมีอะไรสารพัดแต่มีชีวิตอยู่นี่นะ พอออกจากร่างแล้วก็จบแล้วก็กลับ คนธรรมดาเนี่ยนะ คนไม่ฝึกนะแต่อย่างเราเนี่ยไม่ใช่
ครับ
<laughs> เราอยากเกิดเลยเราก็เกิด เราไม่อยากเกิดมีกำลังเราก็ไม่เกิด เราอยากสร้างบารมีเราก็อธิษฐานหลวงปู่ เป็นผู้มีประโยชน์ให้ท่านพาไปทำประโยชน์ ท่านรับสมัครไม่อั้นนะหลวงพ่อท่านเป็นโพธิสัตว์
เส้นทางของกรรมมันอยู่ที่เราเลือกใช่ไหมครับหลวง
ถูก อยู่ที่เราฝึกอยู่ที่เราเรียน อยู่ที่เราศึกษานี่คือพุทธศาสตร์ บางคนก็อยากเป็นพุทธเจ้าบางคนก็อยากเป็นปัจเจก บางคนก็อยากตามโพธิสัตว์องค์ใดองค์หนึ่ง บางองค์ก็อยากไม่เกิดใช่ไหมบางคนนะ คือนี่แสดงว่าเขามีฐานแล้ว เขาเข้าใจแล้วมีฐานไอ้พวกที่ไม่รู้กูไม่รู้จะไปไหนเนี่ยคือยังไม่มีฐาน อยู่เป็นวันนึงนะตายแล้วไปไหนไม่รู้ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจเรื่องของฐานนะเว้ย <laughs> ตายแล้วกูจะไปไหนจะเกิดหรือไม่เกิดล่ะ คือสวดมนต์เนี่ยท่านเอาพุทธมนต์มาทำมาเป็นประโยชน์ในชีวิตในการเลี้ยงชีวิตอ่ะ เนี่ยจักรพรรดิเนี่ยหลวงปู่เนี่ย
ครับ
จักรพรรดิคือ บารมีกลางๆไม่ใช่ของใครเอามาเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตได้ เรื่องการเจ็บป่วยเรื่องธุรกิจเรื่องงานเรื่องสารพัดเรื่องอ่ะ
ครับ
ในชีวิตเราเนี่ย ถ้าเขาจะมาสวดทำไมล่ะ ท่านบอกเองก็สวดเองก็ต้องมาพิสูจน์เองก็เอามาเป็นประโยชน์ดิ ทุกอย่างมันเป็นประโยชน์หมดแหละถ้าเองคิดออกอ่ะ
ถ้าคิดพิจารณาออก
ถ้าเองคิดไม่ออกมันก็สวดไปอย่างนั้นแหละ
อืม
เฮ้ยประโยชน์อะไร อย่าไปสวดเลยดีที่สุดแล้วสมมติสวดแล้วเหมือนเดิมอยู่นะ กี่วันกี่ปีกูก็เหมือนเดิมอยู่นะโอ้ มันก็ได้บุญอยู่แล้วเวลาสวด
อืม มันก็น่าจะได้มากกว่านี้
แต่มันน่าจะได้มากกว่านี้ไง
ครับ
มันน่าจะได้มากกว่าพิจารณาให้ดี โหตอนนั้นหลวงตาไม่สวดไม่หนีมาหรอก ถ้าไม่มีประโยชน์จริงๆนะ อยากให้เข้าใจเฉยๆหรอก เข้าใจแล้วจะได้ไม่ต้องไป โดนใครเขาหลอก เนี่ยโดนหลอกเนี่ย ไปฟังเขาก็เชื่อกันแล้ว
ครับ
ไม่ได้พิจารณาอะไร
เชื่อง่ายอะ
ถ้าสาวๆก็หลอก คนหลอกง่ายอ่ะ
อ่าเต็มใจให้หลอก
ใช่ ก็โดนเขาหลอกไปเรื่อยๆไง
ครับ
ไม่มีที่เกาะแล้วตอนนี้
เราต้องเกาะกับอะไรถึงไม่โดนหลอกอ่ะ
อ้าวเกาะหลวงปู่เกาะจักรพรรดิเกาะไตรสรณาคมดิ
โอ้ ใจมันมีกำลังก็เลยไม่โดนหลอกง่ายแล้ว
ถูกต้องเลยฮะ อย่าไปก่อหลวงตาไม่ได้
ไม่ได้นะครับ
โอ้หลวงตายังมีชีวิตอยู่
เกาะได้ไงหลวงตามีชีวิตอยู่
อาจ จะสึกหรือไม่สึกอย่างว่าแต่หลวงพ่อเนี่ยเกาะได้
อ๋อไม่สึกแน่นอนนะ
จักรพรรดิไม่แน่ ไม่สึกแน่นอนพอท่านไปแล้ว นั่นนะคือจับเขาไว้ให้ดี
อ๋อ
เข้าใจไหม
ครับ มีคนสงสัยว่าเวลาเราไปหล่อพระนะฮะเราหยิบแผ่นทองขึ้นมาแล้วเราอธิษฐาน ได้เหมือนกันไหมครับหรือเราต้องจารหรือเขียนอะไรลงไป
จานไม่จานก็ได้ทุก
ครับ
ตาเราเห็นเรา น้อมจิตเข้าไป ฝากกระแสไว้กับคือเวลาเราหล่อรูปอะไรก็ตาม
อืม
พลังงานบารมีของรูปนั้นน่ะก็มา
ครับ
ตามศาสตร์หลวงพ่อที่สอนนะอย่างแล้วหล่อพิคุตเนี่ย ไม่รู้ว่า พิคุตตั้งแต่อดีตปัจจุบันในอนาคตเป็นสายใยเดียวกันกับพิคุตที่เรา
ครับ
หล่อเนี่ย มันก็มีทั้งหัวหน้าคุดแล้วก็ลูกน้องเต็มไปหมดเลย คือ
อืม
วิญญาณเนี่ยอนุอากาศหนึ่งมีเป็นโกฏ
ครับ
วิญญาณเนี่ย จิตเนี่ยมันเล็กมันใหญ่ได้เล็ก มันไม่มีธาตุ
ครับ
มันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ เนี่ยอย่างเงี้ยพอหล่อรูปท่านกันเนี่ย คุดเต็มเลย
ครับ
ในตัวท่านนะ เพราะเป็นสายใหญ่เดียวกันไง
เพราะถ้าเข้าใจเรื่องอธิษฐานแล้วอาจจะไม่ต้องใช้สื่อที่เป็นพวกโลหะอะไรเลยก็ได้
ไม่มี
เหมือนเวลาเราไปไหนเนี่ยองค์นี้เราไม่ได้หล่อแน่นอนแต่เราสามารถอธิษฐาน
ถูกต้องเลย
ฝากเชื่อมไปได้เลย
ถูกต้องเลยฝากบารมีของ แต่ละที่
ครับ
ผ่านที่เรามีรูปมีนาม นะไปที่วัตถุที่เราเห็น
ครับ หนูเป็นคนจิตอ่อนและชอบมีวิญญาณมาขอบุญคือเมื่อคืนก็มีมาขอมาในรูปแบบของเสียงก็มีแล้ว ตื่นมาก็หลับต่อแล้วก็โดนอำ พอนึกถึงหลวงปู่หลวงปู่ก็มาช่วยวิญญาณนั้นก็ร้องกรีดแล้วก็หายไป
ดีมาก
ทีนี้อีกรอบหนึ่งก็คือโดนอำเหมือนกันแต่มาในรูปแบบของหมา เนี่ย
ก็ดีไง
ทำไมถึงต้องมาโดนอำเอาแบบมาธรรมดาหรืออะไรอย่างนี้ไม่ได้หรออะไร
เอาตอนฝึกใหม่ๆไปอย่างเงี้ยในอนาคตเนี่ยไม่มีอาการนี้หรอก
ครับ
แต่จะเห็นแค่เอง
อืม ครับ
จับหลวงถ้าเขาจับหลวงพ่อมันมั่นเนี่ยจะไม่เห็นอย่างเนี้ย มันจะเป็นรู้สึก มันจะไม่โดนอย่างเงี้ย
ครับ
สวดไปบ่อยๆแผ่บ่อยๆแล้วกัน แสดงว่าเป็นผู้มีประโยชน์นะเนี่ย
กำลังจะเริ่มมีประโยชน์แล้วนะครับ
โอ้เนี่ย
เพราะเขามาให้เราช่วยนะ
วิญญาณเนี่ยมีประโยชน์กับมากกว่ามนุษย์อีก
ครับ
เพราะวิญญาณมันเป็นทุกข์มันถึงมาอย่างเงี้ย พอเราเปลี่ยนให้มันอารมณ์เป็นสุขแล้วเนี่ยถามว่ามันติดเราไหม
อ่า
ติดนะ
ผู้มีพระคุณช่วยฉันหายจากความทุกข์
โอ้โห ใครแตะต้องลูกพี่กูไม่ได้นะ โดน
อ๋อ
เข้าใจไหม แล้วอธิษฐานบอกเขาได้ด้วย
นึกอะไรก็ได้ไวมีคนมาช่วยเหลือ
ถูก เขาจะช่วยเหลือเกื้อกูลตามกำลังที่เขามี
ครับ
ช่วยเราได้นะพูดถึง ตามบุญตามกรรมที่เขามีนั่นแหละ
มีคนถามว่าทำไมปัจจุบันจากสถิติแล้วมีผู้หญิงเกิดมากกว่าผู้ชายมันเกี่ยวอะไรกันหรือเปล่าครับ
มันไม่ได้เกี่ยวหรอกตุ๊ มันเกี่ยวกับกรรม
กรรม
ของมนุษย์ในยุคนี้ ยุคก่อน ก่อนหน่อย การเวียนว่ายตายเกิดจริงๆมันก็พอๆกันละตุ๊ พอกันแหละแต่ว่าผู้ชายมันเป็นนักบวชนะ มาก แล้วก็เป็นคนสองร่างอีกมากขึ้นไงเข้าใจไหม เข้าใจแล้วว่า
อ๋อผู้ชายเลยเหลือน้อย
พวกไม่เข้าใจว่านะ แบบนั้นมีใครอธิบายให้ฟังว่ามนุษย์ในยุคนู้นมี18เพศ
โอ้
18หรือ19เพศนะ เพศแรกผู้หญิงล้วนๆชายล้วนๆนอกนั้นก็ ไม่รู้เพศไหนเป็นเพศไหนนะ ตอนนั้นคน ผิดหวังเพราะเพศเนี่ยเยอะ เข้าใจไหมบางคนแก่แล้วยังเปลี่ยนเพศได้เลยยุคนี้นะ
เพิ่งมารู้ตัวตอนแก่นะ
ถูก มีหลายคน มีลูกแล้ว หมายถึงว่า มีเมียมีลูกพอตอนแก่ก็ไปแปลงเพศเป็นหญิงอีกก็มี
โอ้ชีวิตมันดูสับสนนะ
โอ้เห็นอยู่ทุก <laughs> ชีวิตในยุคนี้เป็นอย่างนี้แหละ
คนนี้หลวงตาเขาบอกว่า หนูเพิ่งเสียคู่ชีวิตไปได้ไม่กี่เดือนคือเหมือนตอนนี้ก็ยังเหมือนทำใจไม่ได้คือไปไหนทำอะไรแล้วก็จะนึกถึงเขาก็บอกเขาจะดูละครก็เล่าให้เขาฟังจะกินอะไรก็บอกเขาไปไหนก็ชวนเขาไปด้วยอย่างเงี้ยครับ การที่เราทำแบบนี้มันเหมือนล้างแม่เขาไปเกิดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
โอ้โหเขาก็ไปตามกรรมเขาหมดแหละ เราไปห้ามเขาเลยห้ามไปเกิดนะมันห้ามไม่ได้หรอก กรรมเขาจะกรรมไหม
ครับ
กรรม มีกรรมแล้วก็ไปตามนั้นแหละ มีกรรมเป็นแดนเกิดไง
ครับ เหมือนเขารู้สึกผิดเขาก็เลยบอกว่าชีวิตต่อจากนี้เราก็จะพยายามทำความดีเพื่อรอเจอเขาในโลกหน้าเพื่อจะขอโทษเขา
ไปเจอกันอีก
อยากจะเจอเพื่อไปขอโทษเขาอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ได้ไปขอโทษขอตอนนี้เขา ถึงเขาอยู่แล้ว โหสิกรรมนะพอเขาตายเขารู้
ครับ
มนุษย์เนี่ยตายแล้วรู้ปั๊บ ออกจากร่างเนี่ยมันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณมันจะรู้อดีตปัจจุบันและอนาคตด้วยเข้าใจไหม แต่เรายังไม่ตายเรายังติดอยู่ แต่เขาตายแล้วเขาไม่ติดนะน่ะ
อืม ครับ
เขาอาจจะมีเมียมีเคยมีไม่รู้กี่คน
ครับ
<laughs> เพราะเขาเห็นเนี่ยเวลา คือเป็นนามเป็นความรู้สึกเดียวไง
ครับ
ไม่มีชาติ
เพราะเหตุก็คือว่าเหมือนเขาอะรู้สึกผิดเพราะว่าก่อนที่จะเสียเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่สบายข้างในไม่โอเค และหนูไม่ได้สนใจเขาไม่ได้พาเขาไปหาหมอปรากฏว่าเขาก็เสียชีวิตในรถอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ก็เลยเดินติดอยู่ในใจว่าเราไม่พาเขาไปไม่สนใจเขา
อายุเขาแค่นั้นอย่าไปคิดอะไรมาก
อืม
ไม่มีใครไม่ตายหรอกในโลกเนี้ย
ครับ
เห็นว่าตายเกิดมันเป็นธรรมชาติ
คือถึงเวลามันก็
ไปไม่ใคร
ต้องไปอยู่แล้วไม่เกี่ยวข้องกับเรานะ
ไม่มีใครอยู่
ครับ
ไปแล้วก็เอาอะไรไปไม่ด้วยแหละ
อืมหน้าที่เรา
เอาอะไรไปไม่ได้
ครับ
เอาแต่ความรู้สึกที่ทำไว้ในโลกเนี่ย
คือหน้าที่เราตอนอยู่ก็ ส่งบุญให้เขาสวดมนต์ให้เขาดีกว่ามานั่งทุกข์เสียใจอยู่แบบนี้นะ
ถูก เพราะว่าเรามีรูปมีนามสามารถจะช่วยเขาได้นะ
ครับ
ถ้าในศาสตร์หลวงพ่อช่วยวิญญาณนี่ช่วยได้ง่ายมากนะง่ายกว่ามนุษย์อีก วิญญาณทั้งหมดแหละ มันไม่ได้ต้องการอะไรนะทุก
ครับ
ต้องการความรู้สึกที่เป็นสุขอะ คือต้องการบุญความรู้สึกที่เป็นสุขสุขอะ
ครับ
เพราะบางคนออกจากร่างเนี่ยมันโดยความทุกข์เพราะธาตุมันบีบไง
ครับ
มันจะทุกข์ออกไปแล้วมันทุกข์ออกแล้วมันเข้าร่างไม่ได้เพราะบังคับไม่ได้มันก็เลยทุกข์อยู่งั้นทีนี้เวลาเราแผ่ไปเนี่ยมันเปลี่ยน โดยกำลังหลวงพ่อกำลังจะพัดผ่านรูปนามเราไปที่วิญญาณตรงนั้นนะ
ครับ
มันก็จะเปลี่ยนไป
อ่า
เปลี่ยนเป็นสุขไป บางคนมีบุญต่อก็เป็นเทวดาไป ถ้าไม่มีมีน้อยเนี่ยต้อง รีบให้มันโมทนาบุญกับเราโมทนาบุญกับเราทุกคนที่สวด
ปู่ ครับ
ทั่วโลกโมทนาบุญกับหลวงปู่ มันก็จะสว่างขึ้นหน่อย
พอโมปุ๊บเขาก็ปุ๊บไปได้เลย
ถูกต้องเลย
ครับ
เสร็จแล้วมันก็จะ ไม่อยากเกิดแล้ว เดี๋ยววิญญาณหลายดวงนะ สมัยนั้นนะเคยสัมภาษณ์
รอบุญเรา
เขาพวก เขาบอก เขาจะไม่เกิดละ เขาจะรอพระศรีอย่างเดียว ขนาดไม่มีบุญนะตุ เราจะ เอาบุญมาจากไหนเอาก็สวดมนต์กับไปทำบุญกับมนุษย์ ที่เขาทำไง คนที่ไหนมีทานมีอะไรที่สวดมนต์ภาวนาก็ไปนั่งสวดกับเขาไง น้อมไปรูปนามมนุษย์ไง
ครับ
<laughs> อายุเขาไม่หมด
อ่า
<laughs> แต่มันไม่ได้มากก็จริงแต่มันไม่หมด มันก็เพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เราสวดใช่ไหมล่ะ
ครับ
โอ้โห เขาบอกเขาไม่เกิด
อื
รอภาษีเลย
ม ครับ